สวัสดีจ้า ตอนนี้อยู่ที่ร้านเสริมสวยพิสุทธา สวยได้ไม่ต้องรอชาติหน้าจ้า มาทำสีผมมายืดถาวรราคาพิเศษ ได้เปิดบิลแล้วรอดแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ มีแต่เม็ดใหญ่ๆปูปะปูปะ ผมงองอแล้วก็มาทำให้มันตรง อยากผมตรงก็มานะจ๊ะ ราคาบ้านๆเรา ตัวกัน ทำผมไปก็ดูทุ่งนาไปจ้า เลิศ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  สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ที่ร้านเสริมสวยพิสุทธาซาลอน ร้านเสริมสวย เล็กๆในทุ่งนบทแห่งหนึ่ง วันนี้บรรยากาศแบบว่า ฝนกำลังสิตกพี่น้อง อุ้ยห่าวหลายได้มือนี่ดูสิทองอุไรหลวงอลอมดูสิขอ เย็นสบายบนบ้านค่ะ ถ้ากับมาเปิดร้านแล้วเนาะมื้อนี้ เปิดร้าน จะเขาอยากเบิงมาบุเพจเนี่ยเขาเบิงนะก็พาไปดูทุ่งนาปากข้าวนะพี่น้องเนาะ จะคือว่าจังไหนล่ะคนมันมาก <laughs> เก้าอี้ตัวนี้ เอาไว้ให้ลูกค้าได้นั่งถ่ายรูปเช็คอินนะจ๊ะ ส่วนเก้าอี้ทำผม อืมนี่บรรยากาศดีค่ะเลิศ